เป็นไง5 คน 5 คนนะครับ
Oh, you tell me stories. You tuck me in. And the second you leave, I call you right back to check for monsters in my sheets. Yeah, high school was hard. You'd fight with my mom.
สวัสดีครับ พบกับพวกเราครับ GT-Racing Channel นะครับ วันนี้จะพามารีวิวรถคันหนึ่งนะ เป็นรถ Honda City คันนี้เนี่ยแวบแรกผมดูนะ ไม่รู้ว่าแบบว่ามันจะเป็นรถที่วิ่งมาก แต่พอแบบไปขับกัน เฮ้ยโหโคตรวิ่งเลย วิ่งสุดๆเลย เดี๋ยวคอยดูผมว่ารายละเอียดเยอะมาก แล้วผมว่ายังอยู่ในสเต็ปที่ใช้งานได้ทนทานไม่พังแน่นอน เป็นรถ NA โคตรวิ่ง
Okay.
รายละเอียดไปดูพร้อมกันเลย สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ แนะนำตัวหน่อย
เกมครับผม
ชื่อเกมเป็นเจ้าของรถ
ครับ
Honda City ที่ผมพูดเมื่อกี้ ของเกมเนี่ยเคยขับรถอะไรมาบ้าง
Okay.
มาด้ากับแจ๊สครับ
เคยขับมาด้ากับแจ๊สตอนนี้เป็น
ใช่
City
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็น City อ่ะ
อยากวิ่ง NA พี่
อ๋อแปลว่าเคยขับรถ
Okay.
Turbo มาใช่ไหมคันไหนเป็น
ครับ
Turbo อ่ะ
แจ๊ส GE ครับผม
แจ๊ส Turbo ไม่หนุกเหรอ จริงๆแจ๊ส Turbo ผมว่าวิ่งมากเลยนะ
มันคนละ feel พี่มันแช่ไม่ได้
คนละ feel อ๋อ ตอนนั้นแจ๊สอยู่กี่ม้า
184ตัว
ก็แรงนะ184นี่แรงแล้ว เหมือนว่าไม่ตอบโจทย์เรา
ใช่ครับ
ก็เลยไปเอา City มา
ใช่
อ๋อ ตอนแรกที่ได้มา เป็นสเต็ปแบบไหน
ไล่ข้างครับ
เป็นไร้ข้างไม่ได้แกะเครื่อง
Okay.
ใช่
อ๋อแล้วเราก็เอามาทำต่ออีกทีนึง
ครับผม ใช่ครับ
ผมบอกเลยนะ จัดเต็มคันนี้คือเป็น NA ที่แบบว่าทำเกือบหมดแล้วใช่ไหมแล้วก็ที่เด็ดคือคันนี้มี 6 เกียร์นะครับ
อ่า
นี่คือไฮไลท์ของคันนี้เลยมี 6 เกียร์
เย็ดเค
ก็คือเป็นเกียร์ของ
FD2 ครับ
FD2 ก็คือเกียร์ K20 เกียร์ลูกเท่าไหร่
70,000พี่
70,000 ดูแล้วกันโอเค เดี๋ยวรายละเอียดไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า ภายนอกของเกมพวกฝากระโปรง กระจังกันชนนี่เป็นของ Honda City ตัวเดิมเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ
แล้วก็เห็นว่าเราจะไปอุดกันชนอยู่ใช่ไหม
ใช่พี่
ก็คือว่าจะทำกันชนแบบกันชนเรียบอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่
สีนี่ก็เป็นสีเดิมเลยใช่ไหม
สีเดิมโรงงานเลยครับ
ก็เป็นแบบข้างหน้าคือเหมือนถ้ามองเนี่ยคือเดิมเลยอ่ะ
Okay.
วันนั้นไปเจอก็คือแบบสภาพเนี้ยแบบเฮ้ยรถเดิม
คลีนเลย
ใช่แต่ว่าตอนสตาร์ทรถนี่ผมบอกเลยนะว่ามันไม่ค่อยเหมือนเดิมนะ
เออ เออ
ตอนสตาร์ทรถผมว่าเฮ้ยสตาร์ทแปลกๆโอเคแล้วก็มี air duct หน่อยนึง
ใช่ครับ
นะ ข้างหน้าก็คือมีเอาไอ้พวกเป็นอะไรอ่ะตัดหมอกออกใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็มี air duct เข้ากองเนาะเจาะเข้ากอง
ใช่
โอเค เดี๋ยวมาดูล้อก่อนแล้วกัน ล้อของเกมเป็นอะไรเอ่ย
RPF1 ครับ
ล้อ RPF1
ใช่
แท้ไหม
แท้ครับ
นี่ไงแต่งน้อยแต่ของจริงแล้วก็ยางเป็นของ
โตโยครับ R1R
อ๋ออานะ
Okay.
แล้วก็พวกเบรกอะไรอย่างนี้เราได้ทำอะไรเพิ่มเติมไหม
เบรกเป็นจาน Run Stop ครับ
เปลี่ยนจานนะครับก็เป็นจานซอล่องของลันซอฟ
ใช่แล้วเป็น ผ้าเบมโบ
ผ้า Brembo
ครับเซรามิก
อ๋อแต่ว่าเป็นคาลิปเปอร์เดิม
ใช่ครับ
โช้คเป็นของอะไรเกม
จูเนอร์คอนเซปต์ครับ
อ๋อไอตัวนี้ character จะเป็นแบบนิ่มๆหน่อยเนาะ
ครับ
เราเซตอยู่เป็นไงบ้างคันนี้
ก็นิ่มอะพี่
เซตนิ่มเลยใช่ไหม
วิ่งใช้งานทั่วไป
Okay.
อ๋อแล้วปรับแข็งสุดไหมคันนี้
ปรับแข็งสุดครับ
แข็งสุดแล้วก็ยังนิ่มอยู่ใช่ไหม
ใช่
มันใช้สปริงของเดิมของมันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเคแล้วข้างหลังนี่สเปคเหมือนล้อหน้าไหมมีอะไรต่างกันไหม
เหมือนกันครับผม
ก็เป็นล้อ15เหมือนกัน
15เหมือนกันครับ
ข้างหลังเป็นน้ำเบรกใช่ไหม
เป็นดำครับ
เอ้ยสปริงของ Tuner Concept นี่หน้าหลังมันเท่าไหร่อะกี่ K อะ
หน้าไม่แน่ใจพี่หลังของผมตอนนี้ 6K
6K ใช่สปริงเดิมของมันไหม
ใช่ สปริงเดิมครับ
อ๋อโอเคหลังเป็น 6K คือ part ภายนอกนี่ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคแล้วก็ เอ้ยของ Honda City อันนี้ทำเองหรือเปล่า
อันนี้เปลี่ยนพี่ เป็นเกตไฮบริด
เปลี่ยน Grace Hybrid
ใช่
มันเป็นของ Honda City เหมือนกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับของญี่ปุ่น
เอ้าเหรอ
ใช่
อ๋อ ได้มาทั้งฝาเลย หรือว่า
ใช่อันนี้มายกฝาพี่
คือชิ้นนี้นะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือชิ้นนี้ เป็นของ Honda City เหรอ
ใช่เป็นเกต
เป็น City ญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ครับ
เขาเรียก Grace เหรอที่นู่นน่ะ
Okay.
อ๋อเพิ่งรู้
ตามโลโก้เลยพี่
แล้วรูปทรงมันต่างกับ
เหมือนกันพี่
City บ้านเราไหมเหมือนกันแต่แค่มีไอ้เนี่ยเหรอ
เหมือนกันครับ ใช่
อ๋อโอเคโอเค ฝั่งนู้นอ๋อนี่ก็จะมีฝั่งนี้เขียนว่าไฮบริดใช่ไหม นี่ครับก็มีไฮบริดด้วย ข้างล่างเป็นชิ้นเดิมเนาะ ชิ้นนี้เป็นของเดิม
ใช่ครับของเดิมครับ
แล้วก็ท่อพักปลายเป็นของอะไรครับ
ของ JTC ครับผม
JTC ตั้งแต่พักกลางมาแค่ปลายอย่างเดียว
แค่ปลายพี่ ปลายกับเฮด JTC ครับ
อ๋อโอเคใช่ตรง
Okay.
ใช่ครับ2 นิ้ว
สอง นิ้วโอเคภายนอกก็ประมาณนี้นะครับก็ดู clean ๆเนาะคือดูก็ไม่รู้ว่ามันจะวิ่งขนาดนั้นนะวันนั้นน่ะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องหน่อยแล้วกัน
ได้ครับ
ดูห้องเครื่องนะครับอันนี้คือเครื่องรหัสอะไรนะ
L15Z ครับ
L15Z เป็นเครื่องเดิม
ใช่
City อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเล่า step คันนี้หน่อยว่าเครื่องทำอะไรมาบ้าง
มีลูก Brio ครับผมแล้วก็ทำฝาเต็ม
ลูก Brio ก็คือ
ใช่
L15 เนี่ยสามารถเอาลูก Brio มาใส่ได้เลย
ครับผม
ขนาดพอดีกันเป็นแบบว่าทำสูตรแบบเพิ่มกำลังอัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ ใช่ครับเพิ่มกำลังอัด
ฝาทำเต็มนี่ทำอะไรบ้างครับ
หมดเลยอะพี่
ขัด port
ใช่
IDI เสีย
ครับ
แล้วมีพวกสปริงวาล์วอะไรอย่างงี้ป่ะ
สปริงวาลมีครับ
มีสปริงวาล์วด้วย
ใช่
Okay.
ใช้ของอะไรรู้ไหม
สปริงวาลของอิสระพี่
อ๋อเฮ้ยอย่างนั้นต้องมีแคมด้วยป่ะ
ใช่ แต่แคมเป็นของเบิร์ดพี่
<laughs> เหรอ นั่นน่ะดิสปริงของอิสระแคมเบิร์ดก็ฝาเต็มแล้วก็มีทำลูกใช่ไหมก้านได้ทำไหม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ก้านไม่ได้ทำครับน็อตก้านเดิม
ยังเป็นก้านเดิมอยู่
ชาร์ปเดิมหมดเลย
อ๋อเอาแล้วเปิดรอบอยู่เท่าไหร่ตอนนี้
7,000ครับผม
ของเดิมมันเปิดอยู่เท่าไหร่
ของเดิมอยู่6,000หน่อยๆ
6,000หน่อยๆจริงๆน่าจะเปิดได้อีกเนาะถ้าทำฝาทำอะไรมาแล้ว
ครับ ใช่ ครับ
ต้องทำก้านใช่ไหม
หมื่นรอบไหมล่ะ
เหมือนรอบว่าทะลุแล้วมั้ง
<laughs>
โอเคแล้วก็ไอ้คำว่าไล่ข้างของเราตั้งแต่แรกมาคือเขาไล่อะไรมาให้
ครับ มีลิ้นขวานพี่
อ๋อตัวนี้ก็เป็นลิ้นคว้านอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้เป็น R18 ครับ
อ๋อ ลิ้นของเครื่อง FD แหละใช่ไหม
ใช่
แล้วมันชนใส่กันได้พอดีเลยป่ะ
ใช่พี่
อ๋อ
อุดนิดหน่อย ใช่
แล้วแบบเวลาเราสเต็ปนี้ต้องมีทำระบบน้ำมันเพิ่มป่ะ
ไม่ได้ทำเลยพี่
ก็ปั๊มติ๊กอะไรของเดิม
สเต็ปเดิมหมดเลยครับ
อ๋อ ก็แปลว่ามันยังพออยู่
Okay.
แล้วก็ไฮไลท์ก็คือเกียร์นะครับ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ เกียร์อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงนี้พี่ใต้กอง
ใต้กองนี้
ใช่
ซึ่งถ้าคุณเปิดฝากระโปรงมาคุณจะไม่เห็นนะครับว่าเกียร์มันไม่เดิม คือบอกเลยคันนี้ 6 เกียร์ เป็นเกียร์ของเคยี่สุดเกียร์ 6 อยู่เท่าไหร่นะ
245ครับ
245 นะครับ คันนี้วิ่งอยู่ 245 7,000 ใช่ไหมรอบ 7,000 ใช่ไหม
ใช่
วิ่งมากวิ่งมาก โอเค ก็เพิ่งเคยเจอนะ ผมเพิ่งเคยเจอคันนี้เลย NA ทำเต็ม ตอนนี้จูนจบอยู่เท่าไหร่นะ
136ตัวพี่
136 ตัว กับเกียร์ K20 วิ่งมาก โอเค ก็ประมาณนี้รายละเอียด เดี๋ยวดูภายในกันนะเบาะเป็นของอะไรฮะ
เบาะเดิมหมดเลยพี่
เดิมหมดเลย
ภายในเดิมหมดเลยครับ
ภายในเดิมทั้งคัน
Okay.
City มาอย่างนี้เลยเบาะหนังด้วยครับ
ใช่
นั่งสบายนะครับ เป็นเบาะเดิมโรงงาน
หอมด้วยรถหอมหอม
Okay.
แน่นอน
หอมหอม
ที่เห็นก่อนชิ้นแรกเลยคือเป็นคอนโซล
ครับ
คอนโซลมาเป็นอย่างนี้หรือว่าเกมเอามาทำอะ
หุ้มฟิล์มลอยน้ำพี่
หุ้มฟิล์มลอยน้ำเกมเอามาทำเองใช่ไหม
ใช่ ครับ
เนี่ยนะชิ้นนี้พวกนี้เหรอ
ใช่
เป็นสติกเกอร์หรือว่าเป็นอะไรอะ
เป็นฟิล์มลอยน้ำพี่เป็นฟิล์ม
เป็นฟิล์มเหรอ
ใช่
โอ้เอออันนี้ไม่เคยรู้จักเต่ารู้จักไหม
เคยได้ยินอยู่นะว่าเป็นฟิล์มแบบมีฟิล์มพวกลายน้ำอ่ะ
มันใช่แบบที่เขาทำคาร์บอนแล้วก็แลกเกอร์เป็นอย่างนั้นเหรอเป็นผ้าเหรอ
ใช่ ใช่ มันเป็นผ้าวางบนน้ำพี่แล้วเอาไปชุบ
อ๋อ
ใช่
โอเคก็สวยดีอ่ะมีขาวมีดำสลับกันทำนี่นะชิ้นนี้ สวยงาม
อ่า
โอเคแล้วก็อันนี้ทำเองใช่ไหม
อันนี้เปลี่ยนตัวท็อปมาใส่ครับ
อ๋อของตัวท็อปมีจอแบบนี้มาให้เลย
ใช่ครับของผมมันตัวธรรมดา ใช่
โอเคคันนี้ไม่มีเกจเลย
ไม่มีเลยพี่
ไม่มีนะครับวิ่งอย่างเดียว
เอ
NA วิ่งอย่างเดียวไม่ต้องดูอะไรเดี๋ยวพังรู้เองใช่ไหม
อ
โอเคแล้วก็นี่นะครับ หัวเกียร์เป็นของอะไรเกม
ผมยังไม่ทราบเหมือนกันพี่
ไม่ทราบใช่ไหมแต่ว่ามันเข้าเกียร์ตามนี้เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
R ก็ดันมาทางนี้เนาะ คือ6เกียร์ครับคันนี้แล้วก็ R มันก็เลยจะอยู่เลย6ออกมาอีก โอเคแล้วคลัตช์ใช้ของอะไร
คัดผมจำไม่ได้เลยพี่ใช่
จำไม่ได้ใช่ไหม
นานแล้ว
อะไรนะ
กล่อง
กล่อง
กล่อง Standalone ครับ Datatec
Datatec Standalone
ใช่
ก็เมื่อกี้บอกแล้วจูนจบอยู่ประมาณ136ตัวนะครับเดี๋ยวผมดูคลัตช์หน่อยแล้วกัน
เป็นทองแดง
โอ้โห คลัตช์ตึงอยู่นะ
V2ชั้นครับ
ใช่ไหม V 2ชั้น
ใช่
ก็อยู่ประมาณระดับ5ครับ
อย่าแค่
แต่นี่เราขับทำงานด้วยใช่ไหม
ใช่พี่
โอเคขาแข็งแรงนะครับคนนี้ผมบอกเลยระดับ5แล้วขับใช้งานได้ก็คือขาแข็งแรง
<laughs>
ขับในเมืองไหม
ครับพี่
โอเคนั่นแหละระดับ5น้ำมันเป็นของ
V85
E85 ใช่ไหม โอเคแล้วเดี๋ยวฟังเสียงสตาร์ทหน่อยแล้วกัน
ไม่ต้องเบิ้ลก็ได้มึง
นี่คือเสียงเดินเบานะครับ
อ่า
หอบแฮกๆมาเลยนะครับ โอเคไหม
โอเค
โอเคเดี๋ยวเกมดับเลย
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณน้องเกมด้วยนะครับที่ให้เรารีวิวรถ
ครับ ขอบคุณครับ
City เนาะ
ครับผม
ก็อยากลองนั่งเดี๋ยวให้น้องเกมพาไปนั่งรถหน่อย
อ่า
ได้ครับ
เป็น L15 6 เกียร์จะวิ่งยังไงเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวก่อนไปใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe พวกเราด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าไปนี่ครับเราอยู่กับ Honda City นะครับ
อ่า
หอบแฮกๆเลยนะเดินเบาผมบอกเลยหอบแฮกๆฝาทำเต็ม
ก็น้องใจดีนะพามาลองอัตราเร่งนะครับผม
ใช่ครับ
นั่งห้าด้วยนะบอกเลยนะ
นั่ง5คน
เออ
ถ้าจะบ้ากะละมังนั่งรถซิ่ง5คน
เออ เทสอัตราเร่งไปเลยฮะแรงไม่แรงนะ
ได้เลย
ได้เลยเนี่ยถ้าเรากด เป็นไง5คน 5คนนะครับ
ได้อยู่
โอ้ย
เฮ้ยตื้นอยู่นะ
เติร์ด
ได้อยู่ได้
5คนน่ะต้องเข้าใจว่า5คน มีเยอะนะครับ คัดทองแดงนะครับหวี2ชั้น
แล้วช่วงล่างเป็นไงวะเกตอยากรีวิวช่วงล่าง
ไม่แข็งนะกูนั่งดูไม่แข็งนะ
เออข้างหลังแบบโอเคนะ นั่งสบาย
โอ้ยเฮียพี่เขาจะออกอีก โอ้โห
ไหล
เดินเลย เสียงเพราะ โอเคก็พอประมาณนะครับวันนี้กับ Honda City นะครับ Step NA 136 ม้า เกียร์ 6 สปีดนะครับของ K20 วิ่งอยู่ก็พอประมาณนะครับใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
อ่า